วันนี้ครับพบกับจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับหลังจากพักเที่ยงกันเรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็ซีแพคมาแล้วนะครับผม หนึ่งคัน นี่ลุงเดียอาบน้ำให้เด็กๆตะกี้นะครับผม นอนเย็นกันสบายเลย แล้วก็มีลมนะครับมีครึมๆฝน แล้วก็ฉีดหน้าบ้านกันฝุ่นน้อยๆนะครับ ฉีดพอมีลมก่อนครับผมก่อนที่ฝนจะมา หรือว่าฝนจะไม่มา บ่ายนี้นะครับก็เทเลยนะครับเศร้าในที่ว่า ลงเล็กไว้เรียบร้อยแล้วนะครับลุ่มในนะก็สีแพ็คปูนมาลงเลยครับผม จะเริ่ม ลุยครับผมปักเตียงเสร็จกาเวลาได้พอดีเลยเหมือนกันครับผม ปักเตียงกันเสร็จการรถปูนมาก็พอดีครับ นี่ครับ เฮียช้างครับศรีสะเกษสร้างบ้าน แน่ไปขวางเขาอีก
สายน้ำเราแต่ก่อนมันไปไหน
สายน้ำมันไหน
สายน้ำอ่ะ
สายยางเหรอ
เออ
ไม่รู้เหมือนกันเอาอันนี้ไปใช้เลย ผมม้วนไว้
แจ็คแจ็คไปดึงมา
อ่าดึงเลยดึงเลยแล้วไปเปิดปั๊ม
สายน้ำหนูซื้อไว้ตั้งแต่เริ่มโครงสร้างหนูไม่ได้เอาไปไหนทำไมมันไม่เห็น
สีอะไรอ่ะ
สีฟ้า
เขาเขาเก็บไปหรือเปล่าเพราะผมก็ไม่เห็นมีเนาะ
ไม่นะเฮียสายน้ำเราเราไม่ได้เอาไปไหน
เนี่ยสวัสดีครับ นี่เงี้ยเก็บไปหรือเปล่า
ตายค่ะ
<laughs>
สู้ไม่ตายค่ะสู้เพื่อรวยค่ะ บอกได้หน่อยบอกคุณนี่ละคุณก่อน
รถปูนมาแล้วนะครับเอาหลุมที่วางเหล็ก นะครับผม
ไปดึงสายน้ำมาซอยน้อง
ดึงมาเลยดึงแล้วไปเปิดปั๊ม ดึงมาได้เลยต่อไปแล้วแค่เปิดปั๊ม
เปิดน้ำตรงไหน
ผมบอกให้หยุดผมจะตายก่อน <laughs> ยอก นี่ครับดูมาหมวกก็ไม่ใช่กับผมดูความดีๆ เอฟ ซี ดู อืม
ไปเปิดน้ำสิลูก เราแถวไปเปิดอยู่ แล้วไม่ยังพอมึงจะมารับโทรศัพท์ปะ
นี่
เนี่ย เปิดมองเก้าน่ะบอกคะขอบคุณ มันบอก มันเก้ามันแบบมัน โต๊ะโต๊ะเปิด ไปข้างล่างเปิดข้างล่างก่อนเราไปกดข้างบน แต่โทรศัพท์เป็นใช้เลยผมบ่รับ
หลุมแรกนะครับผมปูนกำลังจะลงแล้ว เสาแรก นี่ครับ รวดเร็วฉับไวนะครับต้องเจ๊จำปีจัดให้นะครับผมดูกับงานเป็นระบบไหมครับ เอฟ ซี
น้องหาที่เปิดน้ำไม่ได้หรือเปล่า
อ๋อ
น้ำไปดูให้หน่อยเด็กน้อยมันเปิดน้ำไม่ได้
กำลังไปอยู่ครับ กำลังไปเปิดอยู่
รอนะ
มาแล้วมาแล้ว
เด็กไปหาลวดให้ที่บ้าน
นี่ครับลูกพี่เจ๊จำปี รดน้ำเองเลยแน่นอนจริง นี่ครับได้ใจลูกน้อง
ว่าไดเพิ่นเอาโซ่หนีไปก่อนบ่
นี่ครับลูกปีต้องแบบนี้แหละครับ เอฟ ซี ถึงจะได้ใจลูกน้องครับ ไม่ใจสามวันมาเลยที่ครับ เน้นไหมครับ สุด นี่แน่นอนจริงครับ ลูกพี่เจตำปีต้องแบบนี้ ลุยแน่นอนจริงครับเจนะ สนิทเป็นกันเองหมดลูกน้องก็ปักหัวลูกล้านในบ้านหรือว่า คนเคยทำงานกันอยู่ประจำนะครับผมนะ เจเขาก็เป็นกันเอง นะครับ นี่ครับเป็นงานนะครับผมนะ เล็กไว้คอยอะไรไว้คอยทุกอย่างเลยครับเป็นงาน ปูนมาครับพร้อมเทเลยครับผม สุดยอดครับ เอาเลยเสาแรกพร้อม มาแล้วครับเสาแรกลงเป็นที่เรียบร้อยนี่ครับผม นี่ นี่เรียบร้อยครับผม เสาแรกของกำแพงนะครับปูนลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่าครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วก็อย่ากดข้ามโฆษณานะครับผมกำลังใจเล็กๆน้อยๆกับทีมหลังบ้านนะครับฝากติดตามลุงเดียทีมหลังบ้านน้ององอิงนะครับ นางประวันแล้วก็บาโทนนะครับผมทองพูนแม่น้อยนะครับเสาแรกได้เลิกลงไปแล้วนะครับผมปูน นะครับรวดเร็วฉับไวนะครับผมสุดยอดครับ โอเคครับความคืบหน้าเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม